ล่าอาหาร ในกรุงเทพมหานครนะครับโอ้นี่ชิลมากเลยอตอนนี้ลุงเริ่มแล้วครับนี่
ขอบคุณหน่อยเอาผมมา นี่ปลาคอน้อย
โอ้ คือการหาปลาของคุณลุงบุญสวนเนี่ยไม่ได้หวานเล่นๆหรืออะไรนะครับคือหาจริงจังหาเพื่ออาหารมื้อเย็นเลยนะครับ นี่ผมเจอแก๊งนักล่านะแก๊งนี้นะแก๊งนักล่า หาอีกตั้งกี่โมงตั้งแต่กี่โมง
มาประมาณสี่โมง
หาตอนสิบโมงเช้าตอนนี้คือ
บ่ายบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
บ่ายสองบ่ายสามได้ปลาประมาณสิบ
สิบกิโล
สิบกว่าโลแล้วเป็นแก๊งไงนะมาหลายครอบครัวใช่ไหม
มา สองครอบครัวสามครอบครัวเนี่ยละ
เออสองครอบครัวมาจอยๆกัน
ครับ ครับมาช่วยกัน
คนนึงหาคนนึง
แร่ทำ
แล่คนนึงทำ
เออนั่นละ
หมักอ่ามีกำลังใจฝ่ายนี้อันนี้ไม่ใช่ร้านขายปลานะ
ครับ ครับ
ไอ้ที่ทำอยู่นี่คืออยู่ริมบึงกระเทียมนะครับ
ครับครับ
เป็นพี่ๆนักล่าจากวันพักวันหยุดว่างๆ เออก็ใช้เวลาว่างในวันแรงงานนี่แหละครับก็ ล่าปลาหาอาหารก็หลักๆก็คือหาอาหารเพื่อเพื่ออยู่เพื่อกินนะครับไม่ได้เพื่อการขายการค้าอะไรเลย ก็พอรวมแก๊งรวมเพื่อนได้ ก็มาหากันแล้วก็ทำปลาเอาแช่แข็ง แล้วก็แจกจ่ายให้กับ เพื่อนๆที่มาด้วยกันจริงๆมันก็เป็นวิถีนะครับของคนฝั่งอีสานที่ก็หาปลาในแหล่งน้ำหาปลาเพื่อจะมาแปรรูปแล้วก็เอาไปใช้เพื่ออยู่เพื่อกินในแต่ละวันนะครับฉะนั้นในการมีอาหารหนึ่งมื้อก็สำคัญเนาะ
ครับใช่เลยมันก็ช่วยได้วันละร้อยสองร้อย
เออ โอ้ยลดได้เยอะนะพี่
ครับ
ถ้าวันละร้อยสองร้อยนี่ก็เยอะนะอย่างวันนี้ที่เห็นในด้านหลังเนี่ยครับก็เป็นถังที่พี่เขาเตรียมมาก็หมักน้ำแข็งไว้แล้วก็ปลาตอนนี้เต็มถังละน่าจะมีสักยี่สิบโลแล้วมั้งคือคนอีสานเนี่ยเวลาเขาทำเอ่อ ได้ปลามาไปหาปลามาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรีบทำเลยทำตรงหน้าตรงนั้นแหละเพราะคือหนึ่งปลาที่มันสดอยู่พอนานไปมันก็จะมีเริ่มมีกลิ่นนะปลามันจะเสียเร็วอันนี้คือพอเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วไส้เสร็จแล้วหมักไปเนี่ยก็ยังไปตากแห้งได้ไปแช่ช่องฟิตได้ คือปลามันจะเก็บได้นานมากครับยิ่งแบบเอาไปตากแดดเดียวเนี่ยโอ้โหเผลอๆเป็นปีเนาะเอามากินได้อีกอ่ะเออ นี่แหละมันก็คือวิถีของคนอีสานนะครับที่หาอยู่หากินได้ง่ายๆ
คือเรา
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถจะหาของกินเองได้เลยครับคือมันเป็นวิถีชาวบ้านเลยอ่ะคือเราทำอยู่กินพอเหลือก็แบ่งปันให้เพื่อนๆให้พี่น้องเรา
ครับ
ไม่ไม่ได้ซื้อขายกันเลยเออคือเท่าที่เท่าที่ดูอะครับมันก็เป็น community ที่น่ารัก ที่เราเองก็ไม่ได้มาลงมาสัมผัสเนาะที่บึงกระเทียมก็เป็น community ที่ผมเองก็เพิ่งได้มาสัมผัสเนาะเออวันนี้แบบว่าเห็นแล้วว่าโอ้โห ไม่อดอยากอะ เออเผลอๆไม่มีตังค์สักบาทก็อยู่ได้แล้วนี่
ได้
เออ สบาย
เราก็มีครอบครัวเราก็รักครอบครัวทางบ้านอะไร
เออ
เราไม่ใช่ว่าเออจะมากินไปวันๆไม่ใช่ เราไปอยากได้เงินกลับบ้าน
ครับ
จะกินมากก็ไม่ได้
เออ
เราก็ไว้เงินกลับไปหาลูกหาเมียอย่างนี้นะ
ก็เงินก็คือเก็บไว้เดินทาง เก็บไว้ส่งให้ที่บ้าน ส่วนในการอยู่การกินของเราก็เรากินเพื่ออยู่เนาะ
กินก็อยู่แหละ
เออ เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน
มีใครบ้างมาอยู่มาอยากอยู่บ้านตัวเอง
อ่า
อย่างคุณน่ะอยากอยู่บ้านตัวเองไหม
ก็อยากอยู่ ก็มีเหตุผล
ครับ
ใช่ไหม
ใครไม่อยากมาหรอกถ้าไม่ไม่ไม่มีเงินไม่มี ถ้าไม่มีพระเจ้าเราก็ไม่อยากมาหรอก
เออ
ถ้าอยู่บ้านมีเงินใครจะมา